ค่ะสวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องวัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะไมค์ก็มีพระเครื่องมาแนะนำให้พี่ๆได้เลือกเก็บสะสมแล้วก็ได้ศึกษากันนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ไมค์นำมารีวิวนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ผู้สร้างนะคะตั้งใจสร้างนะคะเพื่อฉลองมงคลอายุวัฒนะนะคะแปดสิบสองปีหลวงพ่อแอ่มวัดน้ำตกนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะไม่มีใครที่ไม่รู้จักหลวงพ่อแอ่มเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านอุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อแอ่มนะคะหรือบวชให้หลวงพ่อแอ่มนั่นเองนะคะสำหรับผู้จัดสร้างที่จัดสร้างเหรียญรุ่นแรก ให้กับหลวงพ่อแอ่มนะคะก็เป็นผู้จัดสร้างเดียวกันเลยนะคะกับเหรียญย้อนยุคหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีชาติการนะคะเป็นที่นิยมมากๆแล้วก็หาไม่ได้แล้วด้วยนะคะสำหรับรุ่นนั้นนะคะก็รุ่นนี้นะคะเก็บได้สะสมได้นะคะพี่ๆสร้างน้อยนะคะการจัดสร้างของแต่ละรายการชัดเจนนะคะแล้วก็รูปแบบลักษณะเหรียญนะคะทางผู้สร้างเนี่ยออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับหลวงพ่อแอ่มเลยนะคะ เหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อแอ่มนะคะมีจำนวนการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบลังนะคะพี่ๆโดยแต่ละลังนะคะจะเป็นรายการคละเนื้อนะคะมีให้ลุ้นด้วยกันถึงหกสิบรายการนะคะในแต่ละรายการนะคะจำนวนการจัดสร้างนะคะไม่เท่ากันนะคะแต่ก็จะอยู่ในหลักสิบหลักร้อยนะคะต้องบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแอ่มแล้วก็เป็นรายการจัดสร้างน้อยมากๆเลยนะคะสามารถเก็บได้เล่นหาสบายใจแน่นอนนะคะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะการออกแบบนะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะเป็นหลวงพ่อแอ่มนั่งพิมพ์เต็มองค์ด้านหน้านะคะในส่วนของด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันตรีนิสิงเหนะคะแล้วก็ในส่วนโค้ดนะคะจะเป็นโค้ดยันนะนะคะโค้ดตัวนี้นะคะจะเป็นโค้ดลายมือของหลวงปู่โต๊ะนะคะที่ท่านเคยได้เขียนเอาไว้นะคะที่เขาเรียกกันมาว่ายันนะนะคะสำหรับชนวนมวลสารนะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะในเรื่องของมวลสารต้องบอกว่าผู้สร้างตั้งใจสร้างรุ่นนี้มากๆนะคะแล้วก็มีมวลสารพระย้อนยุคเหรียญเหล่านี้นะคะที่นำมาเป็นชนวนปฐมฤกษ์นะคะในการจัดสร้างเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อแอ่มวัดน้ำตกนะคะหนึ่งนะคะจะมีเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจัดสร้างในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสิบ นะคะ สองนะคะมีหนึ่งเหรียญและก็หนึ่งห่วงนะคะเป็นนวโลหะนะคะห่วงจากเหรียญเสมารุ่นแรกนะคะเสมาหลังยันตรีและก็เหรียญจากเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจัดสร้างในปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะเป็นเนื้อนวโลหะนะคะอันที่สามนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ออกณวัดประดู่ชิมพีนะคะสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหก นะคะอันนี้ก็จะเป็นสี่ชนวนมวลสารปฐมฤกษ์นะคะในการจัดสร้างของรุ่นนี้นะคะแล้วก็ชนวนมวลสารชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดที่ได้รับความเมตตานะคะจากยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุคนะคะจานอักขระยันต์บนแผ่นโลหะเพื่อนำมาหลอมรวมพร้อมกับชนวนเหรียญวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์หลายรุ่นหลายคณาจารย์เพื่อนำมาสร้างเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อแอ่มวัดน้ำตกนะคะอาทิเช่นนะคะจานหลวงพ่อแอ่มวัดน้ำตกนะคะจานยันนะตำรับหลวงปู่โต๊ะนะคะสองนะคะแผ่นจานหลวงพ่อแอ่มวัดน้ำตกจานยันครูยันประจำตัวของหลวงพ่อนะคะสามนะคะแผ่นจานหลวงพ่อทองวัดดอนไก่ดีสี่แผ่นจานหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาด ห้าแผ่นจานหลวงพ่ออนันต์วัดบางพีน้อยหกแผ่นจานหลวงพ่อทินวัดชายนา เจ็ดแผ่นจานครูปืนวัดราชโด แปดแผ่นจานพี่เลี้ยงวัดจอมเกต เก้าแผ่นจานพระฤาษีพยัคฆราชท่านพ่อพลทองเนียมนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดชนวนมวลสารสุดท้ายนะคะที่นำมาหลอมรวมเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแอ่มนะคะสำหรับการปลุกเสกรุ่นนี้นะคะได้ปลุกเสกไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเริ่มพิธีบวงสรวงบูชาครูเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะรายนามพระเกจิอาจารย์ร่วมพิธีนะคะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะหลวงพ่อแอ่มเจ้าอาวาสวัดน้ำตกนะคะศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นประธานในการปลุกเสกในครั้งนี้นะคะสองหลวงพ่อนัทรองเจ้าอาวาสวัดน้ำตกสามพระศรีรัตนโมรีเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพนะคะสี่ หลวงพ่อเจ้าคุณสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่สมุทรสงครามนะคะ ห้าหลวงพ่อมหาจำนงเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ หก หลวงพ่อวิมุตติเจ้าอาวาสวัดวิมุตตยาราม จังหวัดกรุงเทพนะคะ เจ็ด หลวงปู่โนเจ้าอาวาสวัดบางน้ำชน จังหวัดกรุงเทพ แปด หลวงพ่อดำ เจ้าอาวาสวัดถ้ำสิงโตทอง จังหวัดราชบุรี เก้า หลวงพ่อตั้ง เจ้าอาวาสวัดถ้ำมะเดื่อ สิบ หลวงปู่บุญส่ง เจ้าอาวาสวัดเขาเม้งอมรเมธ สิบเอ็ด หลวงพ่อเจ้าคุณเดชาธร เจ้าอาวาสวัดถาวรวราราม สิบสอง พระอาจารย์ต๋อง เจ้าอาวาสวัดพุตะเคียน สิบสาม หลวงพี่เลี้ยง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจอมเกต รายนามนะคะ ทั้งหมด สิบสาม ท่านนะคะ ที่มาร่วมปลุกเสกนะคะ ในช่วงสงกรานต์นะคะ ที่ผ่านมานะคะ หลวงพ่อแอ่มได้นั่งอธิษฐานปลุกเสกเดี่ยวให้เป็นวาระพิเศษนะคะ ก็เท่ากับว่ารุ่นนี้ได้ผ่านการปลุกเสกมาด้วยกันถึงสองวาระนะคะ วาระแรกเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่หลวงพ่อแอ่มนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิตเดี่ยวให้นะคะ และพิธีสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ พิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะคะ พร้อมกับเกจิอาจารย์ที่ไม้ได้กล่าวนามไปทั้ง สิบสาม ท่านนะคะ เข้าร่วมปลุกเสกในวันนั้นนะคะ กล่องรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นรูปเหรียญนะคะ หลวงพ่อแอ่มนั่งเต็มองค์แบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเห็นชื่อรุ่นเลยนะคะ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะคะ ฉายาท่านนะคะ วงเล็บแอ่มนะคะ หลวงพ่อแอ่ม วัดน้ำตก ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล แปดสิบสอง ปีนะคะ เหรียญเสมารุ่นแรกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกนะคะ ยังไงก็น่าเก็บนะคะ พี่ๆ เหรียญหลวงพ่อแอ่มรุ่นแรกนะคะ สร้างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลังเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นจำนวนการสร้างที่น้อยมากๆนะคะ หมายก็จะมีมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด สิบห้า รายการเลยนะคะ สำหรับพี่ๆนะคะที่ดูรีวิวเหรียญที่มายรีวิวไปแล้วอยากจะลองไปลุ้นเองนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ มายก็มีมาเปิดแบ่งบูชานะคะ แบบลุ้นซีลจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆซีลเดิมจะเป็นแบบนี้นะคะ ซีลเขาจะเขียนไว้ว่าเฮงเฮงอมูเลตนะคะ ก็จะเป็นซีลหุ้มแบบนี้เลยนะคะ ปิดทึบสนิทนะคะ ไม่สามารถมองเห็นด้านในได้นะคะ ก็คือพี่ๆไปแกะลุ้นกันเอาเอง ว่าจะได้รายการไหนนะคะ เหรียญแรกนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ เนื้อนวโลหะหน้ากากเงินลงยาจีวรนะคะ มีจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเท่านั้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันนะคะ ก็จะเป็นเหรียญพิมพ์เสมานะคะ หลวงหลวงพ่อแอ่มนะคะ นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ หน้ากากนะคะ เป็นหน้ากากเงินนะคะ ลงยาจีวรนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยันตรีนิสิงเหนะคะ แล้วก็จะมีต่อเอ่อชื่อย่อของเนื้อไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อง่ายต่อการเก็บสะสมนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นหลวงพ่อแอ่มนะคะ นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ อ่าท่านก็นั่งสมาธินะคะ นี้เป็นหลับตานะคะ นั่งสมาธิ แบบนี้เลย ลงยา ที่จีวรนะคะ หน้ากากเงินนะคะ ด้านล่างนะคะ วงเล็บหลวงพ่อแอ่มนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เลขโค้ดจะอยู่ด้านหน้านะคะ รายการนี้เลขโค้ดจะอยู่ด้านหน้า สำหรับเหรียญนี้นะคะ เราได้เลขหนึ่งสามหกนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นเลขหนึ่งสามหกนะคะ มีอักขระยันต์นะคะ ชัดเจนนะคะ สวยงามโค้ดนะคะ โค้ดก็อยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะ เห็นโค้ดชัดเจนนะคะ ตัวเลขตอกไว้ที่ด้านหน้าชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อโค้ดนอนหนูนะคะ ไว้ทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันตรีนิสิงเหนะคะ สวยงามนะคะ อายุครบ แปดสิบสอง ปีนะคะ ขึ้น สิบ ค่ำ เดือน หก นะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คมชัดสวยงามนะคะ อันนี้ ไม่ต้องใช้กล้องก็เห็นรายละเอียดของเหรียญชัดเจนนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญที่สองกันเลยนะคะ เหรียญที่สองนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองฝาบาทหลังยันนะคะ ตามใบรายการ มีจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเท่านั้นนะคะ อ่า ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ เพียวๆ ไม่ได้ลงยาแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญนะคะ ผิวสวยนะคะเหมือนทองคำเลยนะคะพี่ๆด้านล่างนะคะหลวงพ่อแอ่มนะคะเหรียญนี้นะคะเขาจะตอกเลขไว้ที่ด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีโค้ดยันนะนะคะอยู่ที่สังคติด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังนะคะ คำว่าหลังยันนะคะพี่ๆก็คือจะมีโค้ดยันนะนะคะด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดนะคะแบบนี้นะคะ เลขนะคะอยู่ระหว่างตัวโค้ดยันนะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดยันนะที่มายบอกนะคะว่าเป็นลายมือของหลวงปู่โต๊ะนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลขหนึ่งสี่เก้านะคะ ด้านหลังมีโค้ดยันนะสามโค้ดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็โค้ดยันตรีนิสิงเหนะคะ ฟอร์ฟันนะคะย่อมาจากชื่อเนื้อนะคะทองฝาบาทนะคะ รายการต่อมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะเนื้อทองแดงมันปูลงยาลายธงชาตินะคะแล้วก็ลงยาจีวรด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่สามร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการลงยากันนะคะ ลงยาลายธงชาตินะคะแล้วก็ลงยาที่จีวรแบบนี้นะคะมีโค้ดยันนะที่สังคตินะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะพี่ๆสวยงามนะคะลงยาคุยพื้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะตัวเลขจะอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับเหรียญนี้นะคะ จะมีจำนวนการจัดสร้างนะคะสามร้อยเหรียญนะคะโค้ดนะคะโค้ดยันนะจะมีสองโค้ดแบบนี้ดอเด็กก็เป็นชื่อย่อของเนื้อนะคะเนื้อทองแดงมันปูนะคะ
ค่ะ
ตัวเลขนะคะรันอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะเลขสอง สาม สี่นะคะเลขเรียงสามหลักสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีโค้ดยันนะด้วยกันสองโค้ดนะคะ หลังยันต่อมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งลงยาแดงและลงยาฟ้านะคะสำหรับรายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะคะลงยาขอบฟ้าแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งนะคะสวยงามมากๆลงยาที่จีวรนะคะ
รายการตรี
ลงยาตัดเหมือนเอ่อถ้าแบบนี้ก็ลงยาราชาวดีนะคะ แดงเขียวนะคะ แล้วก็ฟ้านะคะ ขอบสวยงามนะคะ ด้านหลังนะคะมีโค้ดยันนะด้วยกันสองโค้ดนะคะ แล้วก็เลขนะคะอยู่ทางด้านบนแบบนี้สำหรับรายการนี้เราได้เลขสองห้าสามนะคะ โค้ดยันตรีแบบนี้เลยนะคะ อ่าอันนี้ก็ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขึ้นลุงแบบนี้เลยนะคะ สวยงาม เนื้อทองเหลืองผิวลุงนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ เนื้อทองแดงมันปู ลงยาแดงและลงยาขาวนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ มีจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่สามร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะคะ ลงยาขอบขาวแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ตัดน้ำเงินและแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะคะ ผิวเข้มๆแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะ หลวงพ่อแอ่มนะคะ นั่งเต็มองค์แบบนี้เลย แล้วก็ที่สังคตินะคะ ก็จะมีโค้ดด้วยนะคะ รายละเอียดชัดเจนมากๆนะคะ เหรียญนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีโค้ดย่อนะคะ ดอเด็กนะคะ แล้วก็ยันตรีนิสิงเหแบบนี้นะคะ มีโค้ดยันนะด้วยกันสองโค้ดนะคะ ด้านซ้ายและขวาอยู่ทางด้านบนของยันตรีนะคะ ตัวเลขนะคะตอกอยู่ทางด้านบนแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เราได้เลขหนึ่งห้าศูนย์นะคะ ถ้าหมายพูดเลขผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้า เนื้อทองแดงมันปูไม่ตัดปีก ต่อโค้ดเก้ารอบนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆเอ่อเนื้อทองแดงลมดำนะคะ พี่ๆจะไม่ค่อยขึ้นลุงเท่าไหร่นะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะต่อโค้ด ต่อโค้ดเก้ารอบที่ขอบนะคะ ที่ไม่ได้ตัดปีกนะคะ สวยงามนะคะ อ่าแล้วก็โค้ดเก้าเนี่ยก็อยู่ตรงสังคติด้วยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยงามนะคะ รายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้างด้วยกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ โค้ดย่อนะคะของเนื้อนะคะ ดอเด็กนะคะ แล้วก็ยันตรีนิสิงเหแบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้เราได้เลข ส ห้า สี่ นะคะ เลขอยู่ทางด้านบน แล้วก็มีโค้ดยันนะนะคะ ด้วยกันสองโค้ดนะคะ อยู่บนยันตรีแบบนี้นะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เนื้อทองเหลืองผิวลุ้งไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนะคะ ก็จะคล้ายๆกับเหรียญเมื่อกี้เลยนะคะ พี่ๆ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ต่อโค้ดนะคะ โค้ดเอ่อต่อเก้ารอบนะคะ ล้อมรอบตัวที่ไม่ได้ตัดปีกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่สังคติหนึ่งตำแหน่งนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นทองเหลืองผิวลุงนะคะ อ่า ผิวขึ้นลุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ด้านหลังนะคะนิสิงเหแบบนี้นะคะ
ยันตรี
แล้วก็จะมีโค้ดยันนะด้วยกันสองโค้ดนะคะ อยู่บนยันตรีสำหรับรายการนี้เราได้เลขสี่หนึ่งหกนะคะ อ่าสวยงามนะคะ ผิวสวยคมชัดนะคะ สวยงามมากนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เนื้ออัปปาก้าหลังยันมีจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นนะคะ พี่ๆสำหรับรายการนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าเพียวๆไม่ลงยาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โค้ดยันนะนะคะ ตอกอยู่ที่สังคตินะคะ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ อ่าสวยงามนะคะ เป็นอัปปาก้าเพียวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีโค้ดยันนะด้วยกันถึงสามโค้ดเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งโค้ดเป็นสี่โค้ดนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นรายการที่ลงท้ายด้วยหลังยันนะคะ ด้านหลังจะมียันนะด้วยกันถึงสามโค้ดเลยนะคะสำหรับรายการนี้เราได้เลขห้าสิบเก้านะคะ เลขสองหลักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออ่างนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นชื่อย่อของเนื้อ สวยงามมากๆนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบลงยานะคะ ก็ รายการนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันต่อมานะคะ
รายการเลยนะคะ
รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนะคะสำหรับรายการนี้มีจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเหรียญนะคะ รายการนี้ก็จะคล้ายๆกับเหรียญเมื่อสักครู่เลยนะคะ พี่ๆแต่อันนี้จำนวนการจัดสร้างจะเยอะกว่านะคะ เป็น เนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบแบบนี้นะคะ ตัว เก้ารอบนะคะ ก็จะตอกอยู่รอบๆนะคะ ในส่วนของที่ไม่ตัดปีกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าเพียวๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะจะมีโค้ดยันนะสองโค้ดนะคะเราได้เลขห้าสิบเก้านะคะเลขเหมือนกับ เหรียญเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะแต่ว่าคนละรายการนะคะ ต่อโค้ดออ่างนะคะย่อมาจากคำว่าอาปาก้านะคะ สวยงามมากเลย มีทั้งอาปาก้าไม่ตัดปีกแล้วก็อาปาก้าตัดปีกนะคะสวยงาม เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาน้ำเงินและลงยาขาวนะคะมีจำนวนการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะคะนี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะลงยาขอบขาวนะคะตัดกับลงยาน้ำเงินแบบนี้นะคะอ่า น้ำเงินม่วงนะคะ แบบนี้เลย เป็น รายการนี้ก็ลงยาสวยงามนะคะ ตัดกันนะคะสีของขอบนะคะแล้วก็ตัวเนื้อนะคะ สวยงามมาก ด้านหลังนะคะก็มีโค้ดนะคะดอเด็กนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะแล้วก็มีโค้ดยันนะด้วยกันสองโค้ดนะคะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นเลขสามแปดเจ็ดนะคะ เลขตอกอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันรายการต่อมานะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเนื้อตะกั่วโบราณผสมฉนวนเก่านะคะหลังยันนะคะรายการนี้มีจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่สามร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะ
กันเลยนะคะ
อ่า มาดูรายละเอียดกันนะคะนี่ก็จะเป็น เนื้อตะกั่วนะคะผสมฉนวนเก่าด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บนะคะพี่ๆมีโค้ดนะคะโค้ดยันนะอยู่ที่สังคติด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะนี่เป็นเนื้อตะกั่ว ผิวนะคะถ้าเทียบกับตัวอัปปาก้านะคะก็คือผิวสีไม่เหมือนกันนะคะ ผิวคนละแบบนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าจะเช่าไปผิดผิวก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวโค้ดด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ รายการนี้นะคะเขาก็จะตอกว่าตอเต่านะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ตอเต่านะคะเห็นตอเต่าชัดเจนนะคะแล้วก็ตัวโค้ดยันนะด้านหลังนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามโค้ดนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลขสองเก้าแปดนะคะเดี๋ยวมาให้ดูเลขชัดๆนะคะอ่ะ โฟกัสแล้วนะคะเลขสองเก้าแปดนะคะ อ่าเลขสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็น รายการที่น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าเก็บมากเลยนะคะเนื้อตะกั่วนะคะผสมฉนวนเก่าด้วยนะคะอ่า เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันเลยนะคะนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งไม่ตัดปีกต่อโค้ดเก้ารอบนะคะอ่าอันนี้ก็จะเหมือนรายการที่มายรีวิวไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะพี่ๆต่อโค้ดเก้ารอบนะคะตรงขอบที่ไม่ได้ตัดปีกนะคะแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตรงสังคตินะคะผิวขึ้นรุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อมา
อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังว่าได้เลขโค้ดอะไรนะคะ รายการนี้นะคะก็มีจำนวนการจัดสร้างด้วยกันสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ อ่าเรามาดูโค้ดด้านหลัง โค้ดนะคะและเหรียญนี้เขาจะตอกด้วยโค้ดรอเรือนะคะเป็นผิวรุ้งนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะเลขได้เราได้เลขโค้ดหนึ่งเก้าเก้านะคะเลขสวยด้วยนะคะพี่ๆแล้วก็มีโค้ดยันนาด้วยกันสองโค้ดนะคะอยู่ทางด้านบนยันตรีแบบนี้นะคะ อ่าสวยงามนะคะเหรียญนี้เลขโค้ดหนึ่งเก้าเก้านะคะ เป็นทองเหลืองผิวรุ้งไม่ตัดปีกนะคะรายการต่อมานะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะเนื้อทองแดงมันปูโรงยาน้ำเงินและโรงยาขาวนะคะรายการนี้ก็จะคล้ายๆกับรายการที่มายรีวิวโรงยาขาวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านบนจะเป็นน้ำเงินนะคะตัดเขียวแล้วก็ตัดขาวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีโค้ดที่สังคติด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยงามผิวก็จะเข้มๆหน่อยนะคะจะไม่ไม่มันปูมากนะคะอันนี้ ผิวค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะสวยงาม เป็นเนื้อทองแดงมันปูรายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะโค้ดนะคะย่อของเนื้อนี้นะคะโค้ดดอเด็กนะคะทองแดง สำหรับเหรียญนี้เราได้เลขสองแปดสี่นะคะสร้างสามเก้าเก้าเหรียญนี้ได้เลขสองแปดสี่นะคะโค้ดยันนะสองโค้ดนะคะอยู่บนยันตรีแบบนี้เลยนะคะ ผิวสวยงามคมชัดนะคะ
ค่ะผิว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเหรียญด้วยกันทั้งหมด สิบสาม เหรียญนะคะ รายการ สิบสาม เหรียญที่มารีวิวไปก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเหรียญไหนที่มายรีวิวไปใน สิบสาม เหรียญนี้นะคะ สามารถแคปภาพหน้าจอนะคะ ส่งมาทาง ไลน์ นะคะ ไลน์ ของร้านนะคะ จะขึ้นตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ นะคะ ไลน์ นะคะ เวลาพี่ๆแอดนะคะ อย่าลืมใส่ตัว at sign นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าลืมตัวนี้นะคะ จะไม่ขึ้นนะคะ ไลน์ จะต้องเป็นรูปโปรไฟล์เดียวกับ YouTube เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อช่องเดียวกับ YouTube ด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ at sign ดับเบิลยู พี ดี หนึ่งหกแปด นะคะ กดค้นหาและแอดเพื่อนมาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะที่มารีวิวนะคะ เหรียญเสมารุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อแอ่มนะคะ วัดน้ำตกนะคะ ก็รีวิวครบไปแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะคะ ชอบลุ้นเองนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะหมายก็มีมาฝากไม่มากนะคะสำหรับรายการที่ลุ้นนะคะ ก็จะเป็นซีนเดิมแบบนี้เลยนะคะ ให้พี่ๆได้ไปแกะลุ้นกันเอาเองนะคะ หรือท่านใดที่ไม่ชอบลุ้นนะคะ และชอบรายการที่มายรีวิวไปนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะค่ะ ก็วัตถุมงคลของวัดน้ำตกนะคะมายก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ผู้สร้างเนี่ยเคยสร้างรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีชาติการไว้นะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ในตอนนั้นนะคะ การรีวิวในวันนี้นะคะ ถ้ามายใช้คำพูดใดที่ไม่เหมาะสมหรือไม่สุภาพนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มายได้ทำคลิปดีๆ วัตถุมงคลของพระเครื่องต่อไปนะคะ ก็ฝากพี่ๆติดตามรุ่นอื่นๆนะคะ ที่มายจะนำมารีวิวที่ช่องอีกนะคะสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งมาดูใหม่นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชม จนจบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ